ตกลง ไอ้ที่ไปกล้ากล้ากลัวกลัวกัน เรื่องประชามติรัฐธรรมนูญน่ะ ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว เริ่มตั้งแต่น่าจะเป็นคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ที่ไอลอเข้าไปเปิดจัดกลุ่มจัดกิจกรรม ให้ไปแสดงท่าทีว่าจะ
จะกา
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ กับกรณีการ
ทำเท่ากันก็อาจจะโดนโดยธรรมชาตินะ
มีกรณีอะไรเนี่ย สมควรมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่
ผมเนี่ย เห็นชอบอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวคุณยศชนันแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งของเพื่อไทยเนี่ย
เติมนิดหนึ่ง ในเรื่องนี้เพราะว่าผมให้
ท่านขอที่จะไม่กานะ
อยู่แล้วว่า จุดยืน ในสิ่ง
แล้วก็จัดทำฉบับใหม่
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่ก็เห็นชอบเนาะ
เห็นชอบนะครับครับครับ
ครับผมงั้น เชิญรบกวนอาจารย์เชนช่วยกาเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
ใช่ไหมคือพอดีเรามีความ ไม่สบายใจในเรื่องนี้อยู่หลายประเด็นกับในพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะฮะเรา
กับใน ครับ ได้ครับอาจารย์ไม่เป็นไรคือ
ครับนะฮะ
ความไม่ชัดเจนของกกตเนาะ
ครับ
มันไม่ได้เป็นปัญหาของเราหรอกเป็นเพราะว่ากกตเนี่ยสับสนเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จัดทำฉบับใหม่
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่ก็เห็นชอบเนาะ
เห็นชอบนะครับครับครับ
ครับผมงั้น เชิญรบกวนอาจารย์เชนช่วยกาเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
นั่นแหละตกลงไม่ได้กา
ค่ะ
เหมือนจะอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินฝ่ายกฎหมายอยู่ข้างๆหรือยังไง วันเดียวกัน คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งของพรรคประชาชน ก็เข้าไปนี้ตรงนี้เช่นเดียวกัน
โอเคครับคุณเพลงช่วยอ่านเสียงอ่านข้อความอยู่
แล้วก็
นะครับแต่เพื่อป้องกันเรื่องความเสี่ยงทางด้านคดีที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากกกตเนี่ยยังไม่ให้ความชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะร่วมกิจกรรมนี้ในฐานะบุคคลนะไม่ได้เกี่ยวกับการหาเสียงของพรรคแต่อย่างใดนะครับก็เดี๋ยวให้ผมการได้เลยไหม
กาได้เลยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้คุณเพลงด้วยครับ
ครับ
นะครับแต่เพื่อป้องกันเรื่องความเสี่ยงทางด้านคดีที่อาจ
คือ เอาจริงๆนะ ประเทศนี้มันก็ขำ
วันนี้
ค่ะ
ผมจะร่วมกิจกรรมนี้ในฐานะบุคคลนะไม่ได้เกี่ยวกับการหาเสียงของพรรคแต่อย่างใด
ไอ้ที่เกิดความไม่ชัดเจนที่ว่าที่กระทั่งเกรงกันไปเนี่ย
นะครับก็ ให้ผมการได้เลยไหม
ใครไม่รู้ว่าพรรคประชาชนเขามีท่าทียังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กระทั่ง เกิดปัญหาที่คุณอนุทินยุบสภาไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือ นึกออกใช่ไหม
ก็ต้องการให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยแหละค่ะ
แถลงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้วันที่2ของการสมัครแต่เป็นวันแรกของการสมัครแบบบัญชีรายชื่อกับแคนดิเดตนายก ก็มี คุณอนุทินเนี่ยไอลอไม่สามารถที่จะเข้าถึงเพราะสื่อมวลชนแย่งตัวคุณอนุทินเพื่อจะสัมภาษณ์ ก็เลยข้ามไป ท่านผู้ชม ตรงๆนี่ไง คุณ ไตรสุรีไตรสรณกุลคุณกวาง เลขาธิการน้ำตรีผู้สมัครบัญชีรายชื่อลำดับ10ของพรรคภูมิใจไทยเข้ามา ทำท่าจะกาอยู่แล้วนะ เห็นชอบอยู่แล้ว แต่มีผู้ติดตามซึ่งเป็น
เป็นสมาชิก
มวลชนของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
แย่งปากกาไปแล้วบอกไม่เห็นชอบ
ได้มีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับเรื่องประชามติแล้วก็จะลงมติเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ รัฐบาลก็เป็นหนึ่งในคนที่ผลักดันเรื่องนี้
แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นท่าทีความเห็นของส่วนตัวมากกว่าเนาะว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะแต่ตอนนี้ถ้าจะถามเป็นภาพของทางพรรคยังไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจทางพรรคแทนได้นะคะ
ครับ ได้ครับและในจุดยืนส่วนตัวเป็นไงครับกาให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
คงว่าเดี๋ยวขอ
โอ้ไม่เห็นชอบเหรอภูมิใจไทย เดี๋ยวก่อนขอท่าน เดี๋ยวผมโอเค เดี๋ยวก่อน มันต้องแก้นะครับเดี๋ยวเราคุยกันว่าทำไมต้องแก้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมอยากให้ท่านรัฐบาลก็เป็นหนึ่งในคนที่ผลักดันเรื่องนี้
แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นท่าทีความเห็นของส่วนตัวมากกว่าเนาะว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะแต่ตอนนี้ถ้าจะถามเป็นภาพของทางพรรคยังไม่สามารถที่จะ
ครับ
คือส่วนตัวเนี่ยเห็นชอบ
ไปตัดสินใจทางพรรคแทนได้
ค่ะ
แต่ในนามพรรคนี่ก็เกรงไงก็ยังไม่สามารถพูดได้ถูกไหม
ได้ครับและในจุดยืนส่วนตัว
ยังไม่กล้าตัดสินใจแทนนะคะ
จริงๆเนี่ยคือละล้าลังแต่ว่าทิศทางคือส่วนตัวเนี่ยเห็นชอบ
ค่ะ
ชายคนนี้กาไม่เห็นชอบเลย
แย่งปากกาไปเลย
คุณไตรสุรีเดินหนีทันทีเลย
ค่ะ
เอามาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย พูดแล้วทำซะด้วยนั่นน่ะ <laughs> ต่อมา เพื่อไทยก็แก้มือ หลังจากที่คุณยศชนันวันแรก ปรากฏว่าไม่ได้กา เมื่อวานนี้มาแบบธงเขียวเลย นำโดยอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคจาตุรนต์ฉายแสง ธงเขียวมันเป็นสัญลักษณ์ของรัฐธรรมนูญปี 40 รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ครั้งนั้นเขาใช้สัญลักษณ์ธงสีเขียว จาตุรนต์เนี่ยได้ลาออกจากประธานยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ
บอกว่าต้องการจะไปรณรงค์เรื่องประชามติรัฐธรรมนูญ เมื่อวานนี้มาถึง มีความกาแบบมั่นใจทีเดียวควาบเห็นชอบ ทันตแพทย์หญิง
ปิยดาค่ะ
นั่นแหละกาเช่นเดียวกันนี่เป็นบรรยากาศ คือมาแสดงตัวเลยว่ากาเลย ยืนยันไม่มีปัญหากกต.จะมาห้ามได้ยังไง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยไหมครับ ใครอยากได้ไหมครับมีอะไรอยากได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวมี เชิญเลยครับ
หมอเชิดชัย
8 กุมภา8 กุมภา8 กุมภา ขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเราแนวนี้เนาะ แนวเดียวกัน
นี่ฮะ มีพรรคอื่นไหมนี่ไง
นี่คุณตรีนุชค่ะ
ตรีนุชเทียนทอง
พลังประชารัฐนะคะ
แคนดิเดตหมายเลขหนึ่ง
สวัสดีค่ะ อันนี้ภาคประชาชนค่ะ อยากจะขอพรรคพลังประชารัฐร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะภาคประชาชนค่ะ อยากถามว่า8 กุมภานี้จะการเห็นชอบแก้
ตกลงไม่ได้เข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้เข้ามาค่ะ
มีคนหนึ่งมาแล้วกาไม่เห็นชอบป้าเลยอันนี้ใคร เร่ธรรมนัส
ค่ะ พรรคกล้าธรรมนะคะ
เดินข้ามไปใช่ไหม
ภาคประชาชนทางนี้ทางขวามือนิดนึงค่ะ8 กุมภา กาเห็นชอบ8 กุมภากาเห็นชอบ
มติวันที่8 กุมภา
และพรรคประชาชนเมื่อวาน แคนดิเดต อันนี้ใคร
พี่ไหมครับพี่ไหม
เป็นผู้สมัครสส
นี่คุณใหม่
ศรีกัญญาก็กาเห็นชอบ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปลงทะเบียนได้แต่ก็ยังต้องเลือกวันที่ 8 กุมภาพันธ์อยู่ดีดังนั้นเนี่ยอย่าสับสนนะคะลงวันบุ๊กวันให้ดีๆจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไง
คุณไอซ์
รักชนก
ค่ะ
กฎหมายออกนะคะอ่านอย่างแตกฉานท่านจะรู้ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะคะวันนี้ก็ขอกาเห็นชอบค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
ไปเลยปึ้ง
คือ8 กุมภา
ค่ะคุณรัชนกเห็นชอบค่ะขอบคุณมากเลย
มีอีกไหมใส่ไหมครบ
กาเห็นชอบ
คุณกายณัฐชา ผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กายเห็นชอบเหมือนกันเลยค่ะ
เป็นกากบาทถูกต้องนะคะ
มีอีกไหมไล่มาเลย
พี่อัดค่ะ8 กุมภา กาเห็นชอบ8 กุมภา กาเห็นชอบ8 กุมภา กาเห็นชอบ
ไอติมพริวัชรเสน กาเห็นชอบ
ค่ะ
เนี่ยคือ ถ้าจะไม่กล้าแสดงออกไอติมนี่ใครก็รู้ ผลักดันมาขนาดไหนนั่นน่ะ
เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตอน
เป็นเจ้าของร่างฉบับแก้ไขอ่ะ
ใช่ค่ะ
อาจจะมีคนที่มากาบอกขอขัดใจหน่อยนะ
ครับซึ่งผมว่ามันก็ทำให้ระบบการเมืองเราเนี่ยมันเลยตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนน้อยลง
หาไม่เจอ คนที่มีท่านี้
ยกตัวอย่างนะครับสองตัวอย่าง
ขอขัดใจหน่อยนะ
ตัวอย่างแรกเนี่ยคือเราคาดหวังให้องค์กรอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นกกต
คุณชัยวุฒิ ไม่เห็นชอบ
สตงปปชเนี่ยทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาการทุจริตแต่เราเห็นว่าแต่มีรัฐธรรมนูญ60มาเนี่ยคะแนนความโปร่งใสเราต่ำสุดในรอบ 10 กว่าปีส่วนหนึ่งก็
ไม่มีภาพ
สวัสดีท่านนายกค่ะ สวัสดีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะนี่คือเสียงจากขบวน
อันนี้ช่วงนายก บทสรุป เมื่อวานนี้
ประชามติ
คุณแสวงบุญมีเลขากกต.ถึงบอกเป็นการตอบข้อสงสัยของสื่อมวลชน หลังจากที่เกรงกันไปหมดก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชม โดยยืนยันประเด็นเรื่องออกเสียงประชามติว่าพรรคการเมืองสามารถออกความเห็นว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้หรือไม่ คุณแสวงบอก เรื่องการให้ข้อมูล ก็ยังไม่ตอบตรงๆอีกนะ
ค่ะ
ส่วนแรกเรื่องการให้ข้อมูลเป็นหน้าที่หน่วยงานที่จะทำประชามติในที่นี้คือคณะรัฐมนตรี ที่เสนอคำถามมาตามมาตรา 9 วงเล็บ 2 ตอนนี้กกต.ได้รับคำถามแล้วอยู่ระหว่างการจัดพิมพ์เอกสารเพื่อส่งไป 19 ล้าน ครัวเรือน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเอกสารที่ส่งไปต้องไม่มีการชี้นำ ก็ใช่มันก็ส่งไปที่ท่านเป็นคนส่ง
ค่ะ
ท่านก็ต้องไม่ชี้นำถูกไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนการแสดงความคิดความเห็นส่วนที่สองที่สำนักงานกกต.จะจัดเวที ให้ฝ่ายที่เห็นชอบและไม่เห็นชอบ ได้แสดงความเห็นอย่างเท่าเทียม สื่อมวลชนก็จัดเวทีได้แต่
ต้องคำนึงถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันและฝ่ายเห็นชอบและไม่เห็นชอบค่ะ
แล้วข้อสำคัญส่วนที่3กิจกรรมรณรงค์เพื่อออกเสียงประชามติ เป็นเสรีภาพของประชาชนที่ให้ประชาชนใช้เสรีภาพเต็มที่ตามรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่า
ประชาชน องค์การเอกชนหรือพรรคการเมือง สามารถรณรงค์ตามที่รัฐธรรมนูญให้สิทธิและเสรีภาพไว้ เพียงแต่อย่าทำเกินที่กฎหมายกำหนด อย่างเช่น ใส่ร้ายหรือให้ข้อความอันเป็นเท็จค่ะ
เอาด้วยความเคารพนะท่านเลขาแสวงคุ้นเคยกันดีทีเดียว
ค่ะ
คือ การใส่ร้ายหรือให้ข้อความไปเท็จคืออะไร สมมติร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีถือเป็นการใส่ร้ายไหม
ก็ต้องตีความอะนะคะ
ฮะ สมมติบอกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทำให้เกิดกระบวนการตรวจสอบองค์การอิสระไม่สามารถตรวจสอบได้1 2 3ถือเป็นการให้ข้ออ้างเป็นเท็จไหม
โอ้ก็ต้องคิดอันเนี้ยค่ะ
มันต้องตีความอีกไหมเนี่ย
ต้องตีความอยู่เลยค่ะเนี่ย
ฮะ ก็คือวัดกันเลย ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ที่มันจะต้องเป็นเท็จชัดๆอย่างเช่นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือคุณมีชัยฤชุพันธ์ เกิดไปพูดว่าพลเอกประยุทธ์อันนี้อาจจะเท็จ
ค่ะใช่ใช่ผิดข้อเท็จจริง
แต่ว่า มันก็อาจจะโยงได้อีกเหมือนกันว่าคุณมีชัยก็เคยรับว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตามใบสั่งของคสช.อีกเท็จไหม
อันนี้ก็ต้องตีความอีกอะค่ะ ว่าเป็นเท็จหรือเปล่า ต้องให้กกต.ยกตัวอย่างให้ดูไหมคะ
ท่านแสวง ท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวเกรงกันอีกเนี่ย ใส่ร้ายอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดี1 2 3ใส่ร้ายไหม
อืม
อ้าว ฝั่งที่คิดว่าควรจะร่างใหม่แก้ไข ก็ต้องบอกมันไม่ดียังไง
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนยังไงถูกไหม
คือเขาก็ต้องมีเหตุผลมาอธิบายอะนะคะ
เนี่ย คือเราทำข่าวก็เหน็ดเหนื่อยนะเนี่ย จะจัดเวทีก็ไม่กล้าเลย
เพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่าตีความเข้าข่ายให้ข้อความมันเป็นเท็จอีกหรือเปล่า
ไม่กล้า ท่านผู้ชมเอาไงกันดี คือมันก็ต้องให้ข้อมูลใช่ไหม อะไรคือเท็จ อะไรคือใส่ร้าย
ค่ะ
ฮะ
นั่นน่ะสิคะ คือถ้าจะเป็นรณรงค์ทางใดทางหนึ่งมันต้องมีเหตุผลประกอบทั้งเห็นชอบและไม่เห็นชอบเลย
คือมันก็ต้องใส่กันเต็มที่ถูกไหม
ใช่ใช่เวลาไปอธิบายประชาชนนะคะ
พี่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเอาผมส่วนตัวเห็นชอบ เห็นชอบ
ค่ะ
จริงๆวันนี้ต้องเชิญคุณแสวงมานะ คุ้นเคยกันนี่เป็นแฟนแมนยูเนี่ย
อ๋อเหรอคะอืม
อันดับ6ใช่ไหม
<laughs>
ลิเวอร์พูลที่4คุณแสวงจะบอกให้ ฮะ คือมันจะจัดเวทีเก่งไปหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
มันไม่รู้จะรณรงค์ยังไงอะค่ะพี่
เกรงเอาเป็นว่าเกรง ใครจะไปคิดแต่ตอนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ทำประชามติจำได้ไหม
ค่ะ
ฝั่งที่ออกมารณรงค์บอกไม่เห็นด้วยเนี่ยติดคุกกันระนาวเลยนะ
<chuckles>
ไอตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ถูกไหม คุณทัศนีนี่เป็นคนหนึ่งอ่ะ บูรณุปกรณ์น่ะ
อืม
เห็นไปเจอแผ่นปลิวอะไรต่างๆเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ถูกเอาไปขังในค่ายทหารต้องหลายวันน่ะ
ค่ะ
นี่ทำยังไงกัน
เพราะพรรคประชาชนนี่เขาจะจุดยืนชัดเจนว่าอยากให้แก้
ทำเรื่องขออนุญาตกกต.เลยคุณยุทธ ท่านผู้ชม ถ้าผมจะจัดดีเบตเรื่องนี้โดยขออนุญาตกกต.มันจะเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์จนทั้งทำไม่ได้
ไม่รู้จะพูดยังไงใช่ไหมคะ
ประมาณว่าเราจะได้นำเสนอกันแต่เพียงว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้
คำถาม
ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญ เท่านี้
ได้พูดถึงแค่คำถาม
ครึ่งนาทีก็จบแล้วรายการน่ะ ไม่งั้นมันปกติมันต้องบอกว่าข้อดีข้อเสียถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไง ต่อตะกี้ พิยุทธทำหลายโพลเลยคืออะไร
บอกพี่ยุทธทำโพลได้ไหมคะ
ประชามตินี่ไม่กล้านะ
ไม่กล้าทำโพลเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกับไอ้เนี่ย คือประเทศนี้ไอ้คนร่างกฎหมายโอ้ยโทษท่านร่างกฎหมายมาเนี่ยนะ คือทำให้ประชาชนยากเพื่ออะไร เคยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ทำให้ประชาชนยากเพื่ออะไร เป็นต้นว่าเบอร์ผู้สมัครเขต ทำไมไม่ให้สมัครบัญชีรายชื่อก่อน แล้วพรรคไหนได้เบอร์ไหนทุกเขตได้เบอร์เดียวกัน
จะได้จำไปเลยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดพรรคที่ไม่ส่งบัญชีรายชื่อเข้าไปต่อคิว
ค่ะ
เป็นลำดับถัดไป เพราะอะไรถึงมีจุดประสงค์ที่จะทำให้ตัวเลขมันหลากหลายในแต่ละเขต เพื่อต้องการจะไม่ให้เกิดความ สับสนใช่ไหม เพราะต้องการให้เกิดไม่ได้ว่าท่านกกตนะเพราะท่านทำตามกฎหมาย ไอ้คนเขียนกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เพื่อ เขามีแต่ โลกใบนี้เนี่ยมันต้องทำให้มันง่าย
เบอร์เดียวไปเลยจำง่าย
ถูกไหม ให้ประชาชนง่ายที่สุด
ๆค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า กฎหมายประเทศนี้ ไม่ได้ต้องทำให้มันยาก
ก็เลยพรรคหนึ่งเบอร์เขตหนึ่งเบอร์
แต่ละเขตนี่เบอร์ก็จะกระจายกระจุยกระจายกันไปหมด ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คือ
นี่
เอาเป็นว่ามันมีข้อเสียอะไรเหรอ ที่จะให้เป็นเบอร์เดียวกัน นอกจากกลัวว่าพรรคการเมืองที่มีหลักมีฐานเขาจะ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไป อันนิยมเหลือเกินที่จะให้สิทธิ์พรรคเล็กพรรคน้อยอะไรต่างๆผมก็ไม่ขัดข้องประการใดอ๋อมีหน้า เคยมีปัดเศษไง
ค่ะ
เอาบัญชีรายชื่อตั้ง 7-8 หมื่นของพรรคใหญ่นี่ตกนะ พรรคเล็ก 30,000 ได้
อ๋อตอนนั้นที่เรื่องเสียงตกน้ำใช่ไหมพี่ยุทธ
62
ค่ะ
คือไม่เคยเข้าใจเลย ทำไมทำให้ประชาชนง่ายไม่ได้ ฮะ
จำได้คำนวณยากมากเลยค่ะตอนนั้น
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกไหมเบอร์นี่ก็เหมือนกัน อาจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรค52พรรคต้องมาพร้อมกัน คือทำไมไม่ทำไปเลยว่าพรรคการเมืองไหนส่งบัญชีรายชื่อครบ100ได้สิทธิ์จับก่อน ถ้ามาในวันแรก
ค่ะ
และน้อยกว่า100ก็ลำดับตามมา
ค่ะ
บางพรรคส่ง5คน คือมันไม่ต้องเท่ากันขนาดนั้นหรอกความเท่าเทียมอ่ะ ใช่ไหม ที่นี้เลขหลักเดียวมันจะอยู่ในกลุ่มของพรรคที่เขาส่งให้เขามีความพร้อมอ่ะ
อืม
ทำไมทำให้มันยากเพื่ออะไร เมื่อวานนี้ผมเห็นหน้าคุณดินผมรู้เลยว่าแกเครียด
ตอนที่ได้เบอร์37นะคะ
รู้สึกได้เลย
ค่ะ
มีบางสื่อถ่ายภาพออกมาหน้าเบะเลย
พี่ยุทธว่ามีผลไหมคะที่ไล่เลขตัวเดียวกับสอง
ถ้าถามผมไม่มีผลมากหรอก ไม่มีหรอกถ้าเป็นไม่มี แต่ ท่านผู้ชมเคยเข้าใจไหมว่า ทำไมถึงจะต้อง ให้มันยาก ฮะ เคยเข้าใจไหม ทำไมถึงให้มันยากเนี่ย
จริงๆก็เราก็มีคำถามนี้มากันทุกปีนะคะเวลาเลือกตั้ง
อันนี้ไม่ใช่เรื่องคุณแสวงท่านแสวงเขาทำตามกฎหมาย
กกตทำตามกฎหมายค่ะ
ถูกไหมอันหลังเนี่ยนะอันแรกเนี่ยไม่แน่
ปัญหามาจากกฎหมายเลย
ไอ้เรื่องตีความเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญน่ะ แต่อันนี้เนี่ย คือ เห็นบรรยากาศการจับสลากกันแล้วก็ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถามอาจจะจริงๆ ไอ้เรื่องเบอร์พรรคอ่ะไม่ค่อยมีผลหรอก
ค่ะ
ถ้าถามพี่อ่ะ เพราะยังไงถ้าคนจะเลือกมันจำได้มาเลขเดียวแต่ว่าไอ้แต่ละเขตอ่ะ
เขตเยอะมากค่ะ
คือ เวลาหาเสียงมันหาเสียงยากไปหมดเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
พอได้กันคนละเบอร์ก็ต้องแยกกันไปหา
ถึงจะเป็นพรรคเล็กคุณไม่ได้ส่งครบทุกทั้งประเทศหรอกแต่ว่าถ้าคุณมีเบอร์ที่แน่นอนหาเสียงทุกเขตว่าเบอร์นี้และบัญชีรายชื่อนี้มันไม่ดีตรงไหนมันชั่วมันเลวทรามตรงไหนทำไมถึงทำไม่ได้ เบอร์สสเขตกับเบอร์สสบัญชีรายชื่อเบอร์เดียวกันเนี่ย มันชั่วตรงไหน มันต่ำช้าตรงไหน มันทำไมทำไม่ได้
มันจำง่ายหรือเปล่าคะ
กลัวคนจำง่าย เฟิร์น โอเค เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นทดสอบสติปัญญาของประชาชน กลัวจำง่าย นี่ยังไม่นับนะนี่ปัญหาในทางปฏิบัตินะท่านผู้ชมไหนๆปีใหม่มานั่งคุยกันเนี่ย
ค่ะ
คือ ไอ้ติดป้ายนะ ซอยพี่มีอยู่3 เขตเลือกตั้งเลย
ค่ะ
ท้ายซอยไปทางเกษตรนวมินทร์เขตหนึ่ง ไอ้ตรงกลางๆเนี่ยฝั่งนั้นเขตหนึ่งไอ้ฝั่งนี้อีกเขตหนึ่ง3 เขตเลือกตั้ง
ซึ่งก็คนละเบอร์ด้วย
ใช่ ถ้ามันเป็นเบอร์เดียวกันมันก็ง่ายถูกไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
กูอยู่เขตไหนวะเนี่ย นึกออกใช่ไหม ไล่ติดป้ายก็ติดป้าย ไอ้ฝ่ายรับจ้างติดป้ายมันก็ติดล้ำก็ไปล้ำกันมาไอ้ข้อมเขตอ่ะ
ใช่มันเพราะมันค่อมมันไม่รู้เลยว่าเยื้องจากถนนตรงนี้เลี้ยวเข้าไปนิดนึงก็เป็นอีกเขตหนึ่งแล้วบ้านเฟิร์นก็เป็นเหมือนกันค่ะ
มีเหตุผลไหม การให้พรรคกับผู้สมัครสสเขตเป็นเบอร์เดียวกัน มันชั่วตรงไหน มันเลวทรามต่ำช้าตรงไหน มันทำให้ไม่สุจริตเที่ยงธรรมตรงไหน
อืม
ฮะ
นึกไม่ออกเหมือนกันเลยค่ะ
มีอยู่ข้อเดียวคือทำให้ประชาชนสบายเกินไป
จำง่าย
กินซอสสิพิยุทธโอเค ฮะ <laughs> ต่อเลย <laughs> ไหน ใช่ไหม คือ ด้วยความเคารพนะเขาคิดในแง่ร้าย อะไรที่จำง่ายๆเนี่ยมันจะได้ผลออกมาตรงไปตรงมา
ค่ะ
อันนี้เป็นทฤษฎีนะ อะไรที่ทำให้มันยากเนี่ยจะทำให้ผลมันผิดเพี้ยน
อาใช่
หลักเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้
สมมุติว่าอยู่เนี่ยอย่างเขตที่มันเป็นรอยต่อเดียวกันอย่างเงี้ยเกิดเราอ้าวคิดว่าเขาอยู่เขตเราเรากาผิดเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อะไรก็ตามที่ทำให้มันง่ายเนี่ยมันจะให้ผลที่ตรง
ค่ะ
เจตนารมณ์
เพราะมันจำง่าย
อะไรก็ตามที่ทำให้มันซับซ้อนยากๆเนี่ยคือหวังให้มันบิดผลจะได้ออกมาไม่เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชน แค่นั้นเอง คือทำให้งงไง กรีด มากรีดผมทำไม ฮะ จำง่ายโกงยาก แรงไปไหม เอาวิธีทำให้มันสับสนคือการตัดคะแนนตัวเต็ง
อืม
อธิบายง่ายๆแค่นี้แหละ
ค่ะค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ที่เต็งๆเนี่ย ถ้ามันง่ายเนี่ยมันจะตูมเลย เพราะฉะนั้นทำให้มันสับสนงงๆเข้าไว้เนี่ยมันจะไปตัดคะแนนในตัวเต็ง
มันมีโอกาสพลาดได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางที บางพรรคการเมืองเหนือความเคลื่อนไหวโลโก้คล้ายอย่างเงี้ย
สีคล้าย
ระวังโดนฟ้องนะครับเขาจะมาฟ้องผมเรื่องอะไร ผมเพียงแต่ตั้งคำถาม ฮะ ไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
ฮะ กูเป็นการใส่ร้ายหรือเปล่า
ไม่
ฮะ
เราตั้งข้อสังเกตค่ะพี่ยุทธ
ไม่อยู่ใช่ไหมมันคงไม่ลงรายละเอียดถึงขนาดวิธีนะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าใส่ร้ายนะ <laughs> ไหน ไม่อยู่ใช่ไหม <laughs> รัฐธรรมนูญที่แตะต้องไม่ได้ฉบับนี้เนี่ย <laughs> เอ้า หาว่าแตะต้องไม่ได้อีกเป็นการเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไหม <laughs> คือ อะไรหลักง่ายๆก็คืออะไรที่มันง่ายเนี่ยมันจะสะท้อนเจตนารมณ์ได้ดี
ใช่ค่ะ
อะไรที่มันสับสนซับซ้อนเนี่ยมันจะบิดเจตนารมณ์ได้ดี
อืม
เพราะมันจะหลุดอ่ะมันจะงงแต่ก็มันผิด
ค่ะ